BWF Kindergarten.
พวกเราคุณครูระดับปฐมวัย เย้
สวัสดีค่ะคุณนุ่มกัญญาวีทองคำนะคะ อยู่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ค่ะ บ้านอยู่ที่อำเภอฝาง สิ่งที่ชอบหรืองานอดิเรกก็คือ การทำอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิราดอกแก้ว หรือคุณครูเจี๊ยบค่ะ สอนในระดับชั้นอนุบาล1ค่ะ งานอดิเรกที่ชอบ ชอบงานประดิษฐ์ประดอยค่ะ เป็นคนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวลัคนาโคตรขันติ ชื่อเล่นคุณครูเมษา ประจำชั้นอนุบาล2/1 มาจากอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ชอบอ่านหนังสือและดูซีรีส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธิติมาเชียงบุญ ชื่อเล่นคุณครูการ์ตูน เป็นครูประจำชั้นอนุบาล2/2 มาจากอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ชอบเล่นอูคูเลเล่และร้องเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมปริยามโนเศร้าค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูกุลนะคะ สอนในระดับชั้นอนุบาล2/3ค่ะ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ความชอบนะคะ เป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะครูทิพวรรณอินตปานนะคะ สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาล3/1ค่ะ กิจกรรมที่ชอบการอ่านหนังสือและทำงานศิลปะค่ะ ภูมิลำเนานะคะ เป็นคนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคติประจำใจก็คือคิดดีทำดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาวีเชื้อสาย ชื่อเล่นคุณครูชะเอมค่ะ ประจำชั้นอยู่อนุบาล3/2 มาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ชอบเต้น เล่นดนตรี และร้องเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพักจิราโชติมนทินค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูต้อมนะคะ สอนในระดับชั้นอนุบาล3/3ค่ะ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ความชอบนะคะ คือชอบทำอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสายทองหานสวัสดิ์กุล ชื่อเล่นชื่อครูกุ้งค่ะ สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาล 3 บ้านอยู่อำเภอฝางค่ะ สิ่งที่ชอบชอบทำขนม แล้วลงช่อง YouTube ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ สบายบ้านนาคิงค่ะ